ถึงละ นี่มีที่ซื้อตั๋วอยู่ตรงนี้ ถ้ำพระนางใน ซึ่งอยู่ตรงนู้นอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะไป เราต้องจ่ายก่อน คนไทย สี่สิบบาท อะไร
มีหน้าที่ปั๊ม
ที่ปั๊มใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ค่อยมาปั๊ม
พรุ่งนี้เขาอยู่ไหม
ถามก่อน มันต้องถามเขาก่อนถ้ามึงอยากได้อ่ะ คนไทยสองคนค่ะ
แปดสิบบาทครับ
คุณพี่พรุ่งนี้
พี่มีที่ปั๊มไหม
ปิดไหม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวันไม่มีหนูจะมาปั๊มน่ะ
อ๋อ
ได้ได้
ปั๊มมันเหมือนกันไหมล่ะที่เนี่ย
คือของหาดนบเหมือนกัน
กับ เหมือนกันหมดเลยใช่
ที่ไหนนะ
หาดนพรัตน์ธารา
ไหมคะ
ไม่รู้จัก
ขอบคุณนะคะ
โชว์ตัวถ่ายรูปนะ
อ่ะโชว์ตัวถ่ายรูป
ไม่ต้องโพสต์
<laughs> โหด ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่เปิดกี่โมง
ไป เราจะเดินเข้าไปเที่ยวข้างในแล้วค่ะ เป็นกลิ่นแบบ ขี้ค้างคาวอะ ฮะ เย็น อุ้ยนึกว่าจะร้อนแม่เย็น
ว่ากล้องดูว่า ว่า
อากาศเย็น
สั้นจัง
<laughs> ซิจังอีกแล้ว ซิจังมาอีกแล้วพี่หวาน
หวานมองสั้นจัง
พี่หวาน ตามพี่หวานมา ซิจังไม่ต้องกลัวลูก มีแมลงอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ย
พี่หวาน มัน
เส้นทางธรรมชาติภายในถ้ำเนี่ยเขาทำเป็น ทางเดิน เออ คุณลุงบอกว่าสวยมาก มืดตื้อๆข้างใน ไม่มืดไม่มืดเขานี่ไงเขามีไฟมีอะไร ทางเดิน
พูดไปเรื่อย
ทำไมเขาทำทางเดินเป็นแบบดีมากเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่ตรงนี้สวยมาก เธอดู
ไหน
เนี่ยถ้ำเพชร โอ้ย ฟังเสียงธรรมชาติบ้างเนาะ เราจะค่อยๆเดินเที่ยวข้างในไปนะคะทุกคน